สวัสดีครับพี่น้อง มาติดตาม การคำนวณ หวยรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้า หกแปดนะครับ อันนี้หลักร้อยบักบวก หลักหน่วยนะครับ นะครับ ก็จะได้หนึ่ง ลดแต้ม เดินแต้มนะครับ หนึ่ง จะเห็นได้ว่า ไอ้สามตัวเนี้ย เด่นสามตัวเนี้ย มาหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง เห็นนะ จะมา จะมานะครับ ส่วนงวดปัจจุบันก็จะเป็นตัวนี้นะครับห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว นะ หลักคิดง่ายๆวิธีการคำนวณนะครับ สูตรหวยรัฐบาลนะครับ ส่วนคู่ของมันนะครับ คู่ของมัน อันนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง คู่ของมันก็จะบวก บวกนะครับ บวกเท่ากับ ศูนย์ และหนึ่ง นะ นี่คู่ของมัน คู่ของมัน ก็จะ ตรงนี้ศูนย์หนึ่งสอง บวก เก้ากับศูนย์ มันมีวิธีการทำอยู่นะครับพี่น้อง แต่ ไม่ขอ นำเสนอนะครับแต่นำเสนอเฉพาะ สูตรแรกนะครับ บวก สาม สี่ มีห้า หกเจ็ด ก็จะบวก อันนี้มันออก หนึ่งสองนะครับพี่น้อง นี่นะ วิธีการคำนวณ ทำให้ดูชัดๆมันออกเก้าศูนย์ นะครับ เก้าศูนย์ นี้มันออก สองสาม นะพี่น้องทำให้ดูสามงวด นะครับ แล้วงวดปัจจุบัน นะครับ งวดปัจจุบันเด่นสามตัวก็จะได้ห้า หก เจ็ด บวกกับ บวกกับสาม สี่ นะครับพี่น้อง จับคู่ จับคู่ง่ายๆนะครับ สามกับสี่ ก็จะได้ สามห้า สามหก เจ็ดสาม ทีนี้หลักสี่ก็จะได้ สี่ห้า หกสี่ แล้วก็ สี่เจ็ด นะครับ สูตรต่อมาก็คือ จะคำนวณตัดเด่นตัวไหนก็คือระหว่างสามกับสี่นะครับพี่น้อง อ่าสามกับสี่ ก็คือ ให้เน้นสี่นะครับ คือ รูด กับวิ่ง สาม กับสี่ ให้เน้นสี่ นะครับ เน้นสี่นะครับ เน้นตัวเดียวนะครับพี่น้อง คือสี่ห้านะครับ สามตัวก็คือ นี่นะ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้าห้า ห้า สี่ห้า ฮะ สี่ สี่ ห้าห้า นะครับพี่น้อง ชอบตัวไหนก็ พิจารณานะครับ ตามความเสี่ยงนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิป สุดท้ายก่อน ผลออกพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ